ย้อนวันวานเด็กหญิงไข่มุกสู่ซุปตาตัวแม่ของวงการ อั้มพัชราภา ดาวค้างฟ้าอย่างซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาชัยเชื้อโลดแล่นอยู่ในวงการมานานนับ ยี่สิบ ปี ไม่ว่าเธอจะหยิบจับขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่สนใจไปหมด ทั้งชีวิตส่วนตัวการงาน หรือเรื่องราวของความรัก เรียกได้ว่าสาวอั้มในวัยเลขสี่ก็ยังคงความสวยแซ่บยืนหนึ่งมาทุกยุคทุกสมัย แม้จะมีดาราหน้าใหม่ผุดขึ้นมาก็ตามและเมื่อวันที่ แปด มกราคม หกห้า เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ เราจึงอยากจะเชิญชวนทุกคนไปย้อนวันวานของซุปตาสาวคนนี้กัน ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าตอนแรกของเธอนั้น เธอชื่อว่าเด็กหญิงไข่มุกชัยเชื้อ ชื่อเล่นว่าแนน โดยใช้ชื่อไข่มุกได้มาจากผิวขาวผุดผ่องตั้งแต่แรกคลอดของเธอ แต่ตอนหลังมาเปลี่ยนตามพระตั้งให้เป็นพัชราภา ส่วนชื่อเล่นจากแนนมาเปลี่ยนเป็นอั้ม เพราะว่ากินเก่งมากๆนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ